กิจกรรม PB นะครับผม โอเคนะ ก็ตั้งแต่ 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับผม ก็อย่าลืมมากันนะ จับทีมมาให้ครบ 5 คน ใครว่างงงงงงงอะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ก็ไม่รู้สิ
นะ ก็อย่าลืมนะ พาเพื่อนจับทีมมาเลยบอกเพื่อนเพื่อนจับทีมเก่งๆมา ห้ามเล่นโปรนะ คนไหนเล่นโปร รู้เลยอ่ะ คนไหนที่จะอยู่ทีมผมนะ มีก็มีหัวม่วงแล้วอยู่ทีมผมคนนึงอ่ะก็มีหัวม่วงแล้วแหละคนนึงอ่ะ ก็ขาดอีก3 คนน่ะก็ขาดอีก3 คนที่จะอยู่ฝั่งผมนะก็ขาดอีก3 คนนะ คนไหนคิดว่าตัวเองเก่งนะจัดมาอยู่ฝั่งผมเลยจริงๆ แต่ห้ามโปนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับยศครับ มันอยู่ที่ใจคุณคุณกล้าเปล่าเกมอะไรอ๋อ ผมรู้แล้วเกมอะไร เกมนี้ครับ PB ครับ แต่ถ้าเอาเต็มเต็มพอยแบงค์ โอเคป่ะโอเคป่ะ ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ คนไหนที่อยู่กับดีเจนะอยู่จำไว้จำไว้ ดีเจรับสมัครเข้าแคนนะวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็รับหมดอะ
ก็ให้มันนั่งบนไป <laughs> ให้ถูกใจไป ใครที่อยู่ในรูปนี้ก็ถือว่าโชคร้ายไป นะครับ ถือว่าโชคร้ายไป เฮ้ยที่โรงเรียนผมหมอกหนาจัดผมเดินไปสนามเบสผมเดินไปสนามบอล เพื่อนผมไม่บอกว่าให้หมุนตัว ผมก็หมุนครับ หมุนไปเดินไปอีกที่หนึ่งครับอ้าวซะงั้น หมอกมันโคตรหนาเลย แหมสมัยนี้เขาเริ่มไฮเทคแล้วมีนี่สะพานนี่ได้เองเลยเว้ย ไฮเทคเหรอ
อยู่กับดีเจก็เพลิดเพลินกันไปนะครับผมอยู่กับดีเจคนอื่นไม่ได้อย่างนี้นะ
กลุ่มหินที่สุดหรือที่เรียกว่า Group of Death
ช่วง Echo Interview
เอาละค่ะ และช่วงนี้นะคะ เราจะได้ไปอุ่นเครื่องบอลโลกกันแล้วล่ะค่ะ
ซึ่งช่วงนี้นะครับเราจะไปสัมภาษณ์แฟนๆบอลชาวไทย ไม่ว่าจะผู้หญิงผู้
ไม่มีเลยค่ะก็กะจะไปหา
เกมเวนรูนี่ กติกาเกมเวนรูนี่คือ นักเตะแต่ละทีมจะมีประตูข้างละ3ประตูด้วยกัน ซึ่งแต่ละประตูจะมีแผ่นป้ายอยู่1แผ่นป้าย ซึ่งถ้ายิงเข้าประตูแล้วเปิดแผ่นป้ายออกมาเป็นคำว่ารูนี่ ทีมนั้นก็จะได้แต้มทันที แต่ถ้ายิงเข้าประตูแล้วเปิดแผ่นป้ายออกมาเป็นคำว่ารูนั่นหรือรูโน่น แต้มก็จะตกไปสู่ทีมตรงข้าม ไม่ว่าคุณจะเตะบอลเก่งมาจากไหน ก็ใช่ว่าจะชนะเกมนี้กันได้ง่าย ๆ นะครับแหม่
ชื่อทีม ไทย
ชื่อทีมไทยเลยนะ
ชอบชอบชอบชื่อทีมเนี่ยถามว่าแม้ว่าจะชนะเขาไหม
ชนะไง ชื่อก็บอกแล้วว่าทีมเนี้ยชนะ
หนึ่งสองสามชื่อทีม
นี่มันบ่งบอกความเป็นทีมเวิร์กมากเลยครับทีมนี้
เอามาชื่อทีมชนะชัย ไปเลย
ความเป็นทีม ดูอะไรครับดูอะไร ดูอะไรฮะ เห็นเป็นเพื่อนนะหวังดี เวลาไปกำแพงเนี่ยเขาให้เอาปิดเป้าดีๆนะ เมื่อกี้ ลูกเตะแห่งสายสัมพันธ์แต่ผมซ้ายเข้าขวา โรนัลไม่ได้แล้วโอ้โหนี่ ลูนี่ จอร์จทำไมลูกเตะแห่งสายสัมพันธ์เราดวงมันห่วยอย่างนี้วะ อะไรวะทำไมอ่ะโดนลูกบอลแล้วแค่นี้ต้องใบเหลืองเลยเหรอ่ะ
กรรมการแจกวัวด้วยวะ
ทำไมเอารูนี้อีกแล้วล่ะ
มันได้รูนี้อะเมื่อกี้
ยังไม่เข็ดเหรอรูนี้
เอามา เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
ไอคนสับป้าย ขาหลอก
มุกเดิมมุกเดิม เออ
โดนเหลืองไปแล้วโดนเหลืองไปแล้ว
ด้วย
เปล่าครับผมเปล่าไปแล้วเมื่อกี้แอบดู
ไงไง
โอเค